หนึ่งเขาฮ้อนๆพี่น้อง สุดยอดมือเนี่ย หอมมากครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ลุงเอ็กก็ลองแล้วหลายครั้งครับ เอาเย็นตัดร้อนนะครับ มันจะเปื่อยไวครับผม ใส่ลงไปครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ สุดยอดเลยครับผม นี่ครับตั้งเตาถ่านหอมๆครับผม เคี่ยวเนื้อเปื่อยครับ เครื่องในเอ็นแก้วนะครับ มีเอ็นแก้วด้วยนะครับ เป็นเครื่องในรวมๆครับผม ซื้อมาไม่แพงนะครับเนี่ยราคาถูก หม้อนี้150 บาทครับผม โลครึ่งนะครับ สุดยอดครับผม หากินที่ไหนได้ อุ้ยหอมอุ่ยหุยพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวลุงแอ๊กจะไปทำต้มเสร็จนะลุงแอ๊กสามารถทำได้หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราเนื้อเปื่อยนะครับ หรือว่าต้มขมนะครับ อันนี้เป็นต้มแซ่บก็ได้นะครับ โอ้ หลากหลายเมนูทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ สุดยอดครับผม ไฟกำลังพอดีเลยครับผม ข้าวจี่ลงไปนะครับข้าวจี่บ้านเฮาครับผม นานๆได้กินนะครับ โอ้ยไม่เคยได้กินนะครับ ถ้าทางอีสานเขาใส่อะไรเนาะลุงแกก็จำไม่ได้แล้วเขาจะเอา ใส่รู้สึกจะทำให้มันมันก่อนใส่กะทิด้วยหรือเปล่านะครับเพราะลุงแอ๊กจากอีสานมานานแล้ว จากอีสานมาอยู่ไทยโดนแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยได้กิน วันนี้ก็มีโอกาสปิ้งก็เลย ลองทำดูนะครับ นี่ครับ ต้องคอยกลับไปกลับมานะครับ โอ้โห ไฟแรงครับผมไม่ แต่ไม่มีปัญหาครับผม หอมอร่อยครับผม โอ้ข้าวจี่ คิดถึงบ้านเลยครับ อีสานบ้านเฮายโสธรนะครับ กินมาตั้งแต่เล็กจนโตครับผมข้าวจี่นี่เดี๋ยวไม่เค็มเดี๋ยวเอาไข่กับซอสนะครับ ที่เราผสมกันไว้นะครับ ทาเดี๋ยวปิ้งข้าวให้มันได้ที่ก่อนครับผม เสร็จแล้วตีไข่ครับผม ใส่1ใบ2ใบแล้วแต่ครับ แล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปครับผม เสร็จแล้วเราก็ทำการ ตีไข่แบบนี้ครับผม ต้องจุ่มแบบนี้นะครับจริงๆแล้วนะ
จุ่มดีกว่านะ
ใช่จริงๆแล้วต้องจุ่มครับนี่ครับแบบเนี้ย
เนี่ย แจ๋ว
เอาจุ่มใส่เข้าไฟแรงแล้ว จุ่มแล้วก็วางครับผม นี่ครับต้องจุ่มแบบนี้ ทำหลายๆรอบนะครับ ใส่ไปครับผม พอดีไม่ใช่มืออาชีพนะครับเป็นคนอีสานก็จริงครับผมแต่ว่าไม่ได้กินนานแล้วผม20 ปีได้แล้วมั้งครับ ข้าวจี่เนี่ย จริงๆแล้วถ้าอยากกินนะครับโอ้ต้องไปทางอีสานครับแน่นอนครับผมอร่อย บางเจ้าเขาก็ใส่กะทิใส่อะไรทำให้เหมือน อะไรนะนี่ ข้าวเหนียวมูนเหรอ
ข้าวเหนียวมูน
เขาค่อยมาปิ้งอะครับ อันนี้เราทำแบบนี้มันอร่อยครับชอบกินแบบนี้กว่า กินแบบปิ้งใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ไข่ก็ได้นะครับ
แต่ถ้าอยู่ในโลกมันไม่กรอบ
มาครับมาลองกลับดูครับผม โอ้ยเฮ้ยสวยว่ะอันไหน
กูนี่อะไรก็กูนี่
นั่นไงโอ้สวยว่ะเฮ้ยพอไข่จับแล้วก็สวยครับผม
อะไรก็กูนี่
นี่ครับโอ้โหอันนี้ไหม้ไปหน่อยไม่เป็นไร
เลยไม่โดนไข่ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรมันไฟมันแรงบางอันนะ
โอ
ป๊าดเป็นตะปิ้งขายเลยพี่น้อง
้ น่ากิน
โอ้เป็นจะแซ่บหลายครับผม หอมแล้วก็นวลมากโอ้โหหิวข้าวเลยครับ นานๆได้กินนะครับโอ้โห ข้าวเหนียวยโสธรนะครับเนี่ยกลับบ้านไปยโสธรช่วงปีใหม่ครับผม โอ้อันนี้2ก้อนนี้เดี๋ยวให้ป้านีนะครับเพราะว่ามันไหม้ เสร็จเรียบร้อยครับผมตักลงจานเสิร์ฟเลยครับผม ปาดติดโท
ล้ำขนาด
<laughs> โอ้ ชิ้นนี้ ให้ใครดีครับผม2ชิ้นเนี่ย โอ้แต่หอมมากครับผมโอ้สุดยอดนานๆได้กิน เริ่มจะเปื่อยแล้วผมเอ็นแก้วจริงๆครับผมโห มันอร่อยมากครับผม หม้อนี้ซื้อมา150 บาทครับ กิโลครึ่งเกือบ2 กิโลครับผม ถูกมากอ่ะเอ็นแก้วนี่โลละ150 บาทครับผมแล้วลุงแอ๊กไปซื้อตลาด พวกหนังพวกเครื่องในรวมนะครับ50 บาทครับผมแล้วก็เอา เพียเอาเลือดมาด้วยเดี๋ยวจะทำต้มขมครับผม ชิมนะครับ ลวกปากแน่นอน แต่มันสุดยอดครับผมต้มมาแล้วสุดยอดครับอร่อยจริง150ครับ หม้อนี้ ร้อน นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะใส่เกลือแล้วก็ชูรสรสดีแค่นั้นนะ ผัดกะเพราก็ได้ ต้มแซ่บก็ได้ต้มขมก็ได้ครับผมสุดยอด หลังเปื่อย สุดยอด ร้อนมาก ไม่มีจิ้มแจ่วยังเดี๋ยวทำน้ำจิ้มแจ่วขี้เพียนะครับ วันนี้ไม่รู้ไงจะได้ต้มขมหรือเปล่า เมนูนี้มีกับข้าวหลายอย่างครับ อันนี้กินเปล่าๆครับใส่เกลือกับชูรสโอ้โหสุดยอด เปื่อยแล้ว เอ็นแก้วของแท้ครับผม มาครับมาต้มกันเลยครับผมต้มขมนะครับ อันนี้คือตอนลูกเคี่ยวนะครับ มันใส่เกลือใส่รสดีแล้วก็ชูรสลงไปแล้วครับผมมันมีรสชาติอยู่แล้วครับผม เสร็จแล้วครับผมแล้วก็นี่ครับเติมไปเล็กน้อยครับผมชูรสนิดเดียวพอเพราะมันมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ อันนี้แบ่งมาต้มหน่อยเดียวครับผมกินคนเดียวครับผมใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยครับผม เสร็จแล้วครับผมลุงแอ๊กก็จะเติมนี่ลงไปก่อนนะครับ ขี้เพี้ยครับผม ใส่ขวดไว้นะครับใส่ลงไป เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่ครับผมโอ้คนเรานี่ก็แปลกเนาะ ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยนี่ครับผม พรจ้าพรนะครับใส่ลงไปครับผม ดีวัวขมครับแล้วแต่ชอบนะครับ อย่าขมมากนะขมมากกินไม่ได้ค่อยๆใส่ครับผมใส่ลงไป หอมแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วนี่ครับผม น้ำมังคุดนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับผม <laughs> ใส่ลงไปครับ น้ำตกข้นๆครับผมใส่ลงไปแล้วจะชอบครับ ใส่มากก็ข้นมากครับผม ใส่อีกหน่อย โหระพาขาดไม่ได้ครับผมใส่ลงไปต้มขมนะครับ บางคนก็ใส่ต้นหอมผักชีได้หมดแล้วครับ ใส่โหระพาลงไปตามด้วยนี่ครับผม ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยหรือผักชีใบยาวลงไปครับผม ใส่ลงไป หอมมากพี่น้อง เดี๋ยวลุงแอ๊กจะไปใส่พริกป่นข้าวคั่วนะครับ เสร็จแล้วครับผมลงถ้วยเลย หอมมากขนาดยังไม่ใส่พริกป่นกับข้าวคั่วนะครับ สุดยอด ข้าวคั่วลงไปครับผม ใส่ลงไปข้าวคั่วคั่วเองหอมๆครับผม ตามด้วยพริกป่นครับใส่ลงไป แล้วแต่ชอบเลยนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อย ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วก็ทำการ โคเลโคเลอีกครั้งครับผม โอ้ยมาเด้อพี่น้องหิวข้าวแล้วบ่ไหวแต่แซ่บหลาย นี่ครับทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับสุดยอดครับผม มาเด้อมาเด้อแซ่บๆมากันครับผม ลองมือจะข้ามกันนะนี่ครับ โอ้เป็นดุนๆเลยพี่น้อง เป็นแก้วทั้งนั้น นี่ขอลองชิ้นนี้นะครับ เด้งๆเลยครับผม ขอลองหน่อยนะ แต่มันจะร้อนนะครับ โคตรแซ่บ มาครับมากินข้าวน้ำกันพี่น้องอันนี้กะเพราเนื้อเปื่อยครับ เอ็นแก้วอันเดียวกันครับผมโอ้ยมีแจ่วขม ข้าวเหนียว อันนี้ก็ยำคอหมูย่างเหลือจากเมื่อคืนครับ กินไม่หมดซ้ำเช้าครับผม นี่ครับต้มขมครับผม ต้มขมเอ็นแก้วนะครับโอ้ยพี่น้อง150 บาทกินคนเดียว สุดยอดร้อนๆเลยครับผม มีหนังติดมีเครื่องในมาด้วยนะครับ นี่ครับใส่เลือดข้นๆต้มขมพี่น้อง ลองเบิ่ง ข้าวเหนียวนี่มาจากยโสธรครับ เอาอะไรก่อนดี มาครับมาลองผัดกะเพรา ผัดกะเพรา เนื้อเปื่อย เครื่องในวัวครับผม ส่วนมากเอ็นแก้วเยอะครับผม มีหนัง ไม่เท่าไหร่ครับมีหนังมีปอดมีอะไรไม่เท่าไหร่ ลองดูครับ โคตรแซ่บ